ตามภารกิจนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่สุโขทัยในวันนี้นะครับเพราะว่าสุโขทัยเองก็ยังมีประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมกันหลายจุดเลยนะครับโดยวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่สุโขทัยนะครับพร้อมด้วยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสมศักดิ์ก็เป็นเจ้าของพื้นที่ด้วยนะฮะแล้วก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับรัฐมนตรีอีกหลายคนและยังมีแกนนำพรรคเพื่อไทยด้วยครับจุดแรกนะครับนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเนี่ยไปมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมที่วัดคลองกระจงอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกนะครับก็ได้เข้าไปกราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดคลองกระจงด้วยครับจากนั้นก็ไปเยี่ยมไปพูดคุยกับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยเป็นโรงครัวนะครับเป็นที่ประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยครับ โดยนายกรัฐมนตรีครับร่วมทำข้าวกล่องนะฮะนี่เป็นโรงครัวนะครับเมนูที่ทำวันนี้ที่นายกทำคุณแพทองธารเนี่ยนะฮะคือหมูผัดพริกแกงและใส่กุนเชียงนะครับจากนั้นเนี่ยก็ได้มอบถุงยังชีพแล้วก็ให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยด้วยนอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรีเดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่แม่น้ำยมนะครับณประตูระบายน้ำแม่น้ำยมก็คือตรงบ้านหาดสะพานจันทร์ที่สวรรคโลกเหมือนกันนะครับติดตามสถานการณ์การระบายน้ำก็คือตอนนี้เนี่ยน้ำจากสุโขทัย ทางการเนี่ยพยายามที่จะผันน้ำจากแม่น้ำยมให้ไปลงแม่น้ำน่านนะครับณประตูระบายน้ำคลอง6บาทจากนั้นเนี่ยก็ไปเยี่ยมเยียนมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนในตำบลวังทองตำบลวังใหญ่ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอบต.วังทอง นี่คือภารกิจตอนเช้านะครับส่วนในช่วงบ่ายครับคุณแพทองธารพร้อมคณะเนี่ยจะไปมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่เดือดร้อนนะฮะก็จะไปอีกตำบลหนึ่งก็คือตำบลยางซ้ายคราวนี้คือเข้ามาในอำเภอเมืองสุโขทัยรวมถึงไปติดตามสถานการณ์น้ำของแม่น้ำยมในพื้นที่ริมตลิ่งทรุดตัวที่ตำบลปากแควด้วยครับ